มีวงเล็บอยู่ก็ต้องจัดการในวงเล็บให้เสร็จไปก่อนเนาะนะ สามก็ยังไม่ทำอะไรแล้วเพราะเราจะไปจัดการในวงเล็บเนาะ ไปจัดการในวงเล็บ
วันนี้ได้คือ
สองส่วนเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ดส่วนแปดตัดทอนในวงเล็บก่อน เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองหนึ่งสองสองสี่แปดดังนั้นในวงเล็บมันจะกลายเป็นสามส่วนสี่นะครับ สามหารด้วยสามส่วนสี่ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเฉพาะตัวหาร เปลี่ยนหารเป็นคูณเฉพาะตัวหาร สามหนึ่งสามสามหนึ่งสามดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบสี่
ข้อนี้เนี่ย